Tiếp theo là phần đọc một đoạn trong quyển Giáo lý Đạo Phật Khoa học Thiền Tông mà Đức Phật lưu ý loài người sống vào thời kỳ nguyên tử và điện tử nên biết, để trái đất và loài người không bị diệt vong sớm bằng tiếng Thái. Phần này sẽ do Phật gia Lê Bảo Trang đọc. Xin mời Phật gia.
ถัดไปคือการอ่านย่อหน้าในหนังสือหลักคำสอนวิทยาศาสตร์ศาสนาพุทธนิกายเซน พระพุทธเจ้าตั้งข้อสังเกตให้มนุษย์ที่อาศัยอยู่ในยุคอะตอมและอิเล็กทรอนิกส์ควรรู้ เพื่อให้โลกและมนุษย์จะไม่ถึงจุดจบโดยเร็วเป็นภาษาไทย ส่วนนี้จะอยู่ภายใต้ลิขสิทธิ์และอ่านโดยฉันชาวพุทธบ่าวจาง แปลภาษานักแปลเลบ่าวจาง บทที่ 24 ข้อความที่ตัดตอนมาจากเนื้อเรื่องของหลักคำสอนวิทยาศาสตร์ศาสนาพุทธนิกายเซน พุทธศาสนานิกายเซนวิทยาศาสตร์เกิดมาเพื่อช่วยมนุษยชาติและโลกแผ่นดิน พระพุทธเจ้าทุกท่านเกิดมาเพื่อเตือนมนุษย์เกี่ยวกับการอยู่รอดของโลกแผ่นดิน เจ้าชายสิทธัตถะเราขอเตือนมนุษยชาติ 4 อย่าง 1. โลกได้ก่อกำเนิดโดยจักรพรรดิสวรรค์ทั้ง 4 ใช้เวลา 1 ล้านปีจึงจะเสร็จสมบูรณ์ 2. อายุยืนของโลกคือ 10,000 ล้านปี 3. โลกไม่รองรับคนมากกว่า 10,000 ล้านคน 4. เพราะธรรมชาติของมนุษย์มี 4 สิ่งที่พิเศษมาก 1. คือความคิด จินตนาการทุกสิ่งที่จะหลอกลวงคนโง่เพื่อจะเอาทรัพย์สินของผู้คนที่ตาบอด 2. คือความโลภ สิ่งใดของผู้อื่นก็โลภต้องยึดเอามาเป็นของตนให้ได้ 3. คือความชั่วร้าย เรื่องจากความชั่วร้ายนี้ทำให้โลกแผ่นดินและเผ่าพันธุ์มนุษย์ถูกทำลายโดยธรรมชาติที่ชั่วร้ายของมนุษย์ 4. คืออคติ ทุกคนมีอคติ เพราะอคตินี้ไม่มีใครยอมแพ้ใคร ใช้อาวุธที่โหดร้ายที่สุด ฆ่ามนุษย์ทุกคนและทำลายชีวิตบนโลก นำผู้คนในยุคอารยธรรมกลับไปสู่ยุคหิน 4 อย่างนี้จะถูกซ้ำรอยในทุกๆ 10,000 ปี ซ้ำไปมาเช่นนั้นครบ 1 ล้านครั้ง จากนั้นโลกจะสลายกลายเป็นฝุ่นผง ด้วยเหตุนี้ ทุกๆ 10,000 ปี พระพุทธเจ้าท่านหนึ่งที่มีอำนาจและตรัสรู้ทั้งหมดจะถือกำเนิดมาเพื่อนำทางให้มนุษย์ทราบ ไม่ให้ใช้ความชั่วร้ายในการทำลายซึ่งกันและกันและทำลายโลก ดังนั้น ถ้ามนุษย์ต้องการมีชีวิตที่ยืนยาวมากกว่าวงโคจร 10,000 ปีของโลก การก่อตัว การดำรงอยู่ การถูกทำลาย การล่มสลาย เผ่าพันธุ์มนุษย์ต้องอยู่ด้วยกันกับเหล่าอารยชนผู้ทรงความรู้อะตอมยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้โลกนี้ได้อยู่ยืนยาวมากกว่า 10,000 ล้านปี วงจร การก่อตัว การดำรงอยู่ การถูกทำลาย การล่มสลายมากกว่า 10,000 ปี มนุษย์มีชีวิตอยู่บนโลกนี้มากกว่า 10,000 ล้านคน มนุษยชาติจะต้องยกเลิกวิธีการใช้ชีวิตตามความคิดของคนยุคทองสำริด แต่ต้องอยู่ตามความคิดของอะตอมยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์ และจะต้องจัดระเบียบใหม่ 4 ส่วนได้แก่ 1. เกี่ยวกับผู้นำของแต่ละประเทศ จะต้องจัดตั้งตามอารยชนผู้ทรงความรู้อะตอมยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์ ยกเลิกการปกครองแบบตนเองเป็นใหญ่ของคนยุคทองสำริด 2. เกี่ยวกับองค์การทหารของแต่ละประเทศ จะต้องจัดตั้งตามอารยชนผู้ทรงความรู้อะตอมยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์ ยกเลิกองค์การทหารของคนยุคทองสำริด 3. เกี่ยวกับองค์กรลัทธิเต๋าของแต่ละประเทศ จะต้องจัดตั้งตามอารยชนผู้ทรงความรู้อะตอมยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์ ยกเลิกองค์กรลัทธิเต๋าของคนยุคทองสำริด 4. เกี่ยวกับองค์กรประชาชนของแต่ละประเทศ จะต้องจัดตั้งตามอารยชนผู้ทรงความรู้อะตอมยุคแห่งอิเล็กทรอนิกส์ อย่าจัดระเบียบใช้ชีวิตเช่นคนยุคทองสำริด 4 ส่วนการจัดระเบียบเหล่านี้ แต่ละประเทศเสนอผู้ที่มีการศึกษาสูง รู้จักดูแลประเทศชาติ นั่งลงด้วยกันหาวิธีที่ดีที่สุด ดูแลโลกและมนุษยชาติ เมื่อแต่ละประเทศเลือกวิธีที่ดีที่สุดในการจัดระเบียบแล้ว นำเสนอต่อสภาพความมั่นคงโลก ตัดสินใจเลือกวิธีที่ดีที่สุด แล้วนำไปใช้กับทั้งโลก เผ่าพันธุ์มนุษย์และโลกนี้จะได้ประโยชน์อยู่ 4 ข้อ ประโยชน์แรก โลกสงบสุขพัฒนาไปในทางที่ดีและสดใส ประโยชน์ที่ 2 มนุษยชาติได้อยู่อย่างสงบ อยู่ร่วมกันเป็นเพื่อนกัน ประโยชน์ที่ 3 ประชาชนมีความเท่าเทียมกัน ทุกคนมีบ้านอยู่อาศัยไม่ต้องกังวลกับคนรวยคนจนและอื่นๆ ประโยชน์ที่ 4 ศาสนาธรรมะที่ถูกต้องโดยสมบูรณ์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์เพื่อให้ประชากรมนุษย์หลงเชื่อในสิ่งใดได้ มีตัวตนหรือล่องหนแม้แต่น้อยที่สุด เมื่อมนุษย์และโลกมั่นคงแล้ว มนุษย์และทุกสิ่งบนโลกนี้จะได้ใช้ชีวิตราวกันอยู่บนสวรรค์ในโลกนี้ เจ้าชายสิทธัตถะขอแจ้ง ผู้คนในโลกนี้เรียกเจ้าชายสิทธัตถะเราว่าพระพุทธเจ้า